อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสามทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับรายวิธีรายวิชาคณิตศาสตร์อีกแล้วนะคะ รายวิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน เราไปทบทวนเนื้อหาเรื่องของเศษส่วนกันก่อนนะคะ เศษส่วนนะคะก็คือ การแบ่งใช่ไหมคะ การแบ่งให้เท่าเท่ากันใช่ไหมคะอ่ะตัวข้างบนเราเรียกว่าตัวเศษและตัวข้างล่างเราเรียกว่าตัวส่วนใช่ไหมคะ ตัวข้างบนตัวเศษก็คือตัวที่เราระบายสีก็คือหนึ่งในเท่าไหร่ ถ้าเราแบ่งได้สี่ช่องเท่าเท่ากัน ถ้าเราระบายสีหนึ่งช่องก็แสดงว่าหนึ่งในสี่ ถ้าเราระบายสีสองช่องแสดงว่าก็สองในสี่ถ้าเราระบายสีสามช่องก็สามในสี่และถ้าเราระบายสีสี่ช่องก็คือสี่ในสี่ตัวข้างบนเราเรียกว่าตัวเศษ ตัวข้างล่างเราเรียกว่าตัวส่วน อ่ะนักเรียนดูเรามาทบทวนเนื้อหานะคะ นักเรียนดูอันแรกนะคะก็คือห้าส่วนหกใช่ไหมคะ ก็คือแบ่งวงกลมได้เท่าเท่ากันคือหกใช่ไหมคะ โดย ระบายสีไปห้าช่องเหลืออีกหนึ่งช่องแสดงว่าอันที่ระบายไปก็คือห้า ห้าส่วนในหกใช่ไหมคะ ต่อไป อันที่สองคือมีวงกลมแบ่งได้เก้า เก้าช่องเท่าเท่ากันใช่ไหมคะ แต่ระบายสีไปแล้วห้าก็แสดงว่า อันระบายสีเป็นห้าในส่วนของเก้า เก้าก็คือช่องทั้งหมดรวมทั้งที่ระบายสีแล้วก็ไม่ได้ระบายสี แต่ห้าตัวเศษข้างบนเรานับเพียงที่เราระบายสี ต่อไปอันต่อไปวงกลมสีเหลืองๆก็คือแบ่งได้สามใช่ไหมคะ ก็คือระบายสีไปแล้วสอง ดังนั้นเขียนเศษส่วนก็คือเศษสองส่วนสาม สองส่วนในสามใช่ไหมคะสองส่วนในสามต่อไปรูปที่สี่แบ่งได้สิบช่องเท่าเท่ากัน แต่ระบายสีไปแล้วเจ็ดก็จะเขียนได้ว่าเศษเจ็ดส่วนสิบหรือเจ็ด เจ็ดส่วนในสิบใช่ไหมคะ ต่อไป อันที่ห้าแบ่งได้หกช่อง ระบายสีไปแล้วห้าช่องใช่ไหมคะ ก็เขียนเศษห้าส่วนหก ห้า ส่วนในหกใช่ไหมคะหกก็คือจำนวนทั้งหมดที่เราแบ่งช่องเท่าเท่ากันต่อไปอันที่หกก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่ก็คือระบายสีไปเพียงแค่หนึ่งช่องใช่ไหมคะเหลืออีกสามแสดงว่าหนึ่งส่วนในสี่ต่อไปอันสุดท้ายก็คือแบ่งได้สิบช่องแต่ระบายสีไปแล้วเก้าช่องเหลือหนึ่งก็แสดงว่าเศษเก้าส่วนสิบก็เก้าส่วนในหนึ่ง เก้าส่วนใน เก้าส่วนในสิบใช่ไหมคะอ่าอันนี้คือทบทวนเนื้อหา ต่อไปนะคะเรามาดูการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากันจุดประสงค์ก็คือเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากันโดยที่ตัวเศษน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวส่วน อ่ะในการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนว่าตัวข้างล่างเท่ากันเนี่ยเราจะไปดูที่ตัวข้างบนก็คือตัวเศษนั่นเองนะคะ ให้ให้ดูที่ตัวเศษใช่ไหมคะถ้าตัวเศษของเศษส่วนใดมากกว่าเศษส่วนนั้นจะมากกว่าทันทีใช่ไหมคะ เมื่อตัวส่วนมันเท่ากันแสดงว่าข้างล่างมันเท่ากันแล้วข้างบนเราจะเปรียบเทียบ มากกว่าหรือน้อยกว่าเนี่ยเราต้องดูตัวข้างบนก็คือตัวเศษถ้าตัวไหนตัวเศษข้างบนอันไหนมากกว่าแสดงว่าเศษส่วนนั้นจะเป็นเศษส่วนที่มากกว่าอย่างเช่นสองส่วนสามกับสาม กับสามส่วนสามนักเรียนดู ตัวข้างล่างก็คือสามเหมือนกันตัวส่วนเหมือนกันแต่ข้างบนมีสองกับสามแสดงว่าตัวข้างบนอันไหนมากกว่าแสดงว่า ตัวนั้นเป็นเศษส่วนที่มากกว่าอันนี้สามส่วนสามตัวเศษมากกว่าแสดงว่าเศษส่วนนี้มากกว่าสองส่วนสาม อ่ะดูนะคะเหมือนที่คุณครูบอกเมื่อกี้แต่เปลี่ยนแค่ตัวส่วนเป็นสี่ใช่ไหมคะเปรียบเทียบเศษสองส่วนสี่กับเศษสามส่วนสี่เราไม่ต้องไปดูตัวข้างล่างเพราะตัวข้างล่างมันเท่ากันดูตัวข้างบน ตัวไหนมากกว่าแสดงว่าตัวนั้นเป็นเศษส่วนที่มากกว่าเพราะดูตัวข้างบนนะคะนักเรียนดูระหว่างสองกับสามอันไหนมากกว่า สามมากกว่าใช่ไหมคะ อ่ะสามมากกว่าอย่างแรกเลย เราดูข้างบนแล้วสามมากกว่าแน่นอนเรามาเขียนเป็นช่องอ่ะแยกระบายสีสองช่องเศษสองส่วนสี่ สองส่วนในสี่ใช่ไหมคะ ต่อไป อันที่อันที่สองเศษสามส่วนสี่แสดงว่าระบายสีไปสาม ก็คือสามส่วนในสี่ใช่ไหมคะดังนั้น ถ้าดูตัวข้างบนแล้วก็คือสามแน่นอนต้องมากกว่าสองแสดงว่าข้อนี้เศษสองส่วนสี่น้อยกว่าเศษสามส่วนสองแต่ถ้าเราสลับกันให้สามส่วนสี่อยู่ข้างหน้าสองส่วนสี่อยู่ข้างหลังแสดงว่า สามส่วนสี่มากกว่าสองส่วนสี่นะคะแต่อันนี้ เขียนสองส่วนสี่มาก่อนนะคะสามส่วนสี่อยู่ข้างหลังแสดงว่าเราต้องใส่ เครื่องหมายน้อย กว่านั่นเอง เปรียบเทียบเศษส่วนดูที่ตัวส่วนข้างบนนะคะไม่ต้องดูตัวส่วนข้างล่างตัวส่วนข้าง ดูตัวเศษข้างบนไม่ต้องดูตัวส่วนข้างล่าง ถ้าตัวเศษไหนข้างบน มากกว่าแสดงว่าเศษส่วนนั้นมากกว่านะคะ อ่าดูข้อนี้นะคะแปดส่วนสิบกับสี่ส่วนสิบ อ่า สิบช่องแบ่งให้เท่าเท่ากันแล้วก็ระบายสีไปแปดใช่ไหมคะอีกอันนึง ก็คือสิบช่องแบ่งเท่าเท่ากันแต่ระบายสีไปเพียงแค่ สิบเป็นสี่ใช่ไหมคะแสดงว่าแปดส่วนในสิบกับอีกสี่ส่วนในสิบใช่ไหมคะ เนี่ยสามารถเปรียบเทียบได้เลยก็คือนักเรียนดูตัวข้างบนตัวเศษข้างบนตัวไหนมากกว่าแสดงว่าตัวนั้นเป็นเศษส่วนที่มากกว่าใช่ไหมคะข้อนี้แปดมากกว่าสี่แสดงว่าเศษ แปดส่วนสิบมากกว่าเศษสี่ส่วนสิบเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แปดเศษแปดส่วนสิบมากกว่าเศษสี่ส่วนสิบ นะคะ ต่อไปมาดูข้อต่อไปสองส่วนสามกับหนึ่งส่วนสามอ่ะดูเปรียบเทียบดูนะคะเราโดยที่เราดูตัวเศษข้างบน เขียนแทนด้วยใช้เครื่องหมายสัญลักษณ์มากกว่าน้อยกว่าสองส่วนสามมากกว่าหนึ่งส่วนสามทำไมสองส่วนสามมากกว่าหนึ่งส่วนสามก็เพราะว่าสองตัวข้างบนมากกว่าหนึ่งตัวข้างบนก็คือตัวเศษอันไหนมากกว่าแสดงว่าตัวเศษส่วนนั้นมากกว่านะคะ มาดู นักเรียนดูอันนี้การเปรียบเทียบเศษส่วนให้เติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าน้อยกว่าหรือมากกว่าใช่ไหมคะนักเรียนดู อันนี้วงกลมข้อแรกก็คือแบ่งเป็นสี่ส่วนเท่าเท่ากันใช่ไหมคะแต่ อันแรกระบายสีไปสามอันที่สองระบายสีไปหนึ่งแสดงว่า สามต้องมากกว่าหนึ่งแสดงว่าตรงนี้ใส่เครื่องหมายมากกว่าต่อไปอันที่สอง แบ่งเป็น หกช่องเท่าเท่ากันแต่ฝั่งซ้ายมือระบายสีไปสี่ฝั่งขวามือระบายสีไปสองแน่นอนว่าสี่ต้องมากกว่าสอง ต่อไปข้อที่สาม แบ่งแปดช่องเท่าเท่ากันใช่ไหมคะ แบ่งแปดช่องเท่าเท่ากันฝั่งซ้ายมือระบายสีไปสี่ฝั่งขวามือระบายสีไปห้าใช่ไหมคะระบายสีไปห้าดังนั้น อ่า สี่ต้องน้อยกว่าห้าใส่เครื่องหมายน้อยกว่าต่อไป อันที่สี่แบ่งแบ่งได้เท่าไหร่คะ แบ่งได้กี่ช่องเท่าๆกัน อ่านับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดใช่ไหมคะอ่าแต่ระบายสีไปแล้วเท่าไหร่เอ่ยแปดใช่ไหมคะฝั่งซ้ายมือแปด ฝั่งขวามือ เท่าไหร่เอ่ยเจ็ดใช่ไหมคะอ่าเจ็ดดังนั้น แปดมากกว่าเจ็ดใส่เครื่องหมายมากกว่าต่อไป ข้อสุดท้าย แบ่งเป็นกี่ช่องคะแบ่งเป็น เจ็ดช่องเท่าเท่ากันใช่ไหมคะฝั่งขวามือก็แบ่งเป็นเจ็ด เจ็ด เจ็ดช่องแต่ แต่อะไรคะ แต่ฝั่งซ้ายมือระบายสีไป ห้าช่องแล้วฝั่งขวาฝั่งขวามือระบายสีไปสี่ช่องแสดงว่าห้าต้องมากกว่าสี่แน่นอน อ่ะตอบ ก่อนที่จะไปเป็น ทำภาระงานในวันนี้นะคะเรามาสรุปกันก่อนการเปรียบเทียบเศษส่วนให้เราดูตัวเศษข้างบนไม่ต้องดูตัวส่วนเพราะตัวส่วนข้างล่างเท่ากันใช่ไหมคะเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันดูตัวเศษข้างบนถ้าตัวเศษไหนมีเป็นจำนวนที่มากกว่า เศษส่วนนั้นมากกว่าทันมากกว่าทันทีเลยนะคะอย่างเช่น สองส่วนสี่กับสามส่วนสี่ ดูตัวข้างบนแสดงว่าสองกับสามอันไหนมากกว่าสามมากกว่าแสดงว่าเศษสามส่วนสี่มากกว่าทันทีตัวอย่าง ภาระงานในวันนี้นะคะอ่ะให้ระบายสีแสดงเศษส่วนและเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านักเรียนดูสองส่วนสามก็ระบายก็คือสองส่วนในสามส่วนก็ระบายสองส่วนหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามก็หนึ่งส่วนในสามส่วนก็ระบายสีไปหนึ่งส่วนดังนั้นสองกับหนึ่งอันไหนมากกว่าสองมากกว่าใส่เครื่องหมายมากกว่าอ่ะ นะคะวิชาคณิตศาสตร์วันนี้เราเรียนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันโดยให้เราไปสังเกตที่ไปสังเกตดูที่ตัวเศษข้างบนตัวเศษข้างบนอันไหนมากกว่าแสดงว่าเศษส่วนนั้นมากกว่าใช่ไหมคะอ่าวิชาคณิตศาสตร์คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่สัป ไว้เจอกันใหม่คาบหน้านะคะและอย่าลืมกลับไปทบทวนและส่งงานให้คุณครูด้วยนะคะเพื่อลงคะแนนสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์